มอบของขวัญให้เต้าที่เรารักในช่วงเทศกาลด้วยเซ็ตของขวัญพิเศษจากอาหารแมว Regalos DIY Gift Box นอกจากนั้นกล่องยังสามารถนำมา ดี ไอ วาย ให้น้องเหมียวเล่นได้อีกด้วย ขั้นตอนแรกใช้คัตเตอร์เจาะรูตามรอยประ ใช้มือกดหรือดึงแผ่นกระดาษตามรอยประ อย่าลืมเขียนป้ายชื่อให้เต้าเหมียวด้วย ว้าว เสร็จแล้ว เรามาแปะเทปกาวตามรอยพับกัน แปะป้ายชื่อตรงนี้ กลิ่นอะไรนะ ฟุตฟิตฟุตฟิต ภายในเซตประกอบด้วยอาหารแมว Regalos หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซอง ราคาเพียง สองพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น อาหารแมว Regalos ใช้ปลาทูน่าเนื้อขาวไม่เติมเกลือ แถมยังมีให้เลือกหลายรสชาติ รับรองว่าเต้าของเราไม่มีเบื่อแน่นอน อะไรอยู่ในนั้นนะ ตกเฉลี่ยซองละ สิบสี่บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ สามารถสั่งซื้อได้ที่ nautilus online shop dot com